เรามาดูกันหนึ่งว่าคนสุดท้ายที่เขาไม่ได้เลือกตำแหน่งเนี่ยเขาจะยอมเล่นโลมิงให้กับเราหรือเปล่าครับวะ อะไรอะ แปลกๆละเอมิลี่โลมิงเหรอหรือว่ากูต้องเป็นโลมิงวะเนี่ย แล้วตกลงมี sup ไหมในตานี้เนี่ย มาหลอกไม่เล่น sup ด้วยนะครับนะโอ้โห what the fuck อะไรวะน่า โอ้โห เอ้ย โอ้ยเพื่อน mage เห็นเบ้า mage มึงเห็นเบ้า mage ว่าตอนนี้สถานการณ์ทีมด้านล่างยังไง mage โอ้โห ได้โปรดเถอะมองหน่อยนะเออนี่แหละคิกซี่นี่นะ คิกซี่นี่นะ โอ้ย ดอกมึงอะไรเลยมึงอะไรวะเดี๋ยวเนี่ยเจ๊ถอยก่อนถอยก่อน อย่าป่ามันมาเรียบร้อยแล้วครับนะ เมจกูแตก ป่าก็ไม่มาโอ้ งวตาทรงตัวนี้กูเริ่มเห็นสภาพทรงทีมแล้วว่ามันจะเป็นยังไงครับแปลกๆแล้วนะ โอ้โห 4-0 แล้วครับตอนนี้นะครับนะไม่มีอะไรหยุดอยู่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย ป่ามึงกลัวจริงเหรอป่า มึงกลัวจริงเหรอป่า มึงกลัวจริงเหรอป่าโอ้ โอ้ดีนะแม่งตายด้วยนะครับนะ และ carry มาทำเฮียเลยนี้ในสัตว์ฮะนี่มันเลนกู เลนมึงแตกแล้วมึงก็โอ้โหเลนแตกแล้วก็มาแย่งเลนกูเหลือเชื่อมึงเลยว่ะ เฮ้ยมาหลอกไอ้เฮียมึงเหมือนไม่อยากเล่นน่ะไอ้เฮียแล้วมึงกดมาทำไมวะเนี่ย มาเด้มาเด้เพื่อนกูบอกให้โจมตีเพื่อนกูบอกให้โจมตีแล้วมึงเพื่อนกูบอกให้โจมตีมึงไอ้สัตว์อย่าห้าวอย่าห้าวนะครับนะ เออ ไหวไหมวะเนี่ยตอนนี้นี่กำลังคำนวณอยู่ว่า เราจะชนะยังไงดีวะ โอกาสชนะของเราโอ้โหยี่ฝั่งนู้นแม่งมีเมจ2ตัวนะครับนะมีตัวระยะไกลกูเข้าไม่ถึงเลยอ่ะ ทางแม่งแล้วกันนะครับนะปาหอยโดนเพื่อนปาอะไรแต่กูวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ โหหวันเจี๊ยบยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้โหหวันเจี๊ยบนะครับนะให้ตายเถอะ จะชนะยังไงเนี่ยเฮ้ย วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับเรียกว่าโยกหลอกโยกหลอก เฮ้ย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 ไอ้เฮีย ทีมงาน ทีมงานสู้ๆทีมงาน อะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรของมึงแค่ หลบก่อน
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไอ้ที่นี่มันเอากู เหรอมึงจะเอากูเหรอ ไอ้เหี้ยคิกซี่นี่มันหลายรอบแล้วนะ มาเลย มันอยากเอามากมันอยากเอามากมันอยากเอามากอ่ะมาดิ กูเองไงแหละมาจังหวะนี้แหละมึงพึ่งใครไม่ได้ละไอ้เหี้ยพึ่งตัวเองไงแหละมาแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยดิมันจะเอากูมันจะเอาอะไรฮะเร็วเอาเด็มาเด็มาเด็จะไปไหนจะไปไหนน้องจะไปไหนเอามันเอามันสวยเอ้ยไอ้เหี้ยโลกจังหวะนี้โลกต่อกันเมื่ออุ้ยจะกดซื้อของครับแต่โลกไปหน่อยนะเมื่อกี้ ยังมองไม่เห็นว่าสภาพแห่งการชนะเป็นไงนะแต่เราก็เล่นๆไปก่อนครับผมคิดว่าถ้าเรา carry เราเกิด2ตัวเนี่ยอาจจะไหวก็ได้เพราะฝั่งนู้นไม่ได้มีตัวถึกอะไรนะ ไปอ่ะกูทุบขอทุบหน่อยขอทุบหน่อยโอ้แล้วเฮ้ยกาลีโรมิงเหรอนะ กาลีมันออกล้างเหรอ คิดดูแล้วกันนะกาลีแม่งยังออกของซับอ่ะแต่มาหลอกแม่งไม่เยียวยาหัวใจกูเลยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ น้องมาเลยน้องกูทุบแล้วเพื่อนกูวิ่งใส่แล้วเพื่อนกูวิ่งใส่แล้วเพื่อนโอ้ไอ้เหี้ยมันเอากูเป็นลูกเลยนะครับนะลงก่อนเจอกัน โอ้โห สู้ๆเพื่อนกูไปละ แตกพ่ายครับ เต็มที่แล้วเพื่อน อยากยิงกูมากๆเหรออยากยิงกูมากเหรออยากยิงกูมากเหรอฮะฮิกซี่ฮิกซี่ยังมึงนะเดี๋ยวก่อนนะฮิกซี่มึงนะหลายรอบนะฮิกซี่
ใครจะมาช่วยเธอได้
ฮิกซี่คือมึงหลายรอบนะพวกมึงอ่ะมึงหลายรอบนะพวกมึงอ่ะฮะ อีเวนนะครับนะถ้ากูเอา flicker มาก็คือจบแล้วพวกมึงสองตัว ก็ไม่เห็นทำอะไรได้นี่เอ๊ะมันทะเลาะกับใครวะสลิมอ๋อมันทะเลาะกับไวโอเลตครับสถานการณ์อย่างนี้พวกมึงยังจะตีกันอีกเหรอเนี่ยโอ้โห วิ่งมาเลยนะไอ้คิกซี่เนี่ยมันต้องเจอกูคิกซี่มันต้องเจอกูอยู่ไหน มันต้องเจอกูพวกเนี้ยมันต้องเจอกูบอกแล้วมึงจะทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกูโอ้มึงจะทำอะไรกูเดี๋ยวกูดักแล้วกูดักแล้วกูดักไง สวยครับผม นี่ มึงอยากฆ่ากูมากๆหรอพวกมึงเฮ้ยหิวหิวหิวก็หายไอสัตว์ติดกำแพงอายไปหนึ่งที อ้าวลิงจ๋าไปไหนจ๊ะลิงน้อยลิงน้อยหอยสัง ลิงน้อยหอยสังลิงอู้ยมาหลอกกระโดดแล้วแป๊บนึงกูเจ็บกูเจ็บ มาหลอกเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้มาหลอกเข้าไปแล้วครับผม โอ้โหกูจะโดนยิงกูจะโดนคิว อย่าไปช่วยใครช่วยใคร ช่วยสลิมก่อนดีไหมครับสลิมกำลังโดนไล่ล่าครับโอ้ไอ้เหี้ยช่วยไม่ทันนะตายละเจอกัน เฮ้ยโดนด้วยนะโดนด้วยนะโดนด้วยนะโดนด้วยโดนด้วยเฮ้ยคิกตี้ขอร้องละขอร้องละสวยครับผมโอ้โห หมัดนี้เพื่อเตี่ยเว้ยแม่ง โอ้แล้วลีน่ามันเข้าไปทำไมวะ แม่งเอ้ย มาเดี๋ยวพวกมึงอะพวกมึงต้องตายเอาละเพื่อนกูเปิดแล้วกระโดดมา เอามันเอามันเอามันสัตว์หลังเราแตก พาเราแตกพักแตกครับสวยครับผมมือหวานเจี๊ยบ เฮ้ย มึงเห็นเซฟิตป่ะ ที่ว่ามันเดินมาคนเดียวอะเดินมาโอ้โหเห็นไหมแปลกๆละกูมันไม่เดินมาคนเดียวเพื่อน มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเยอะเดี๋ยวยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โหกาลีมันยังเอากูอีกอ่ะ แพ้แล้วนะครับนะ เต็มที่แล้วล่ะได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย กูไม่รู้จะเล่นยังไงให้ชนะแล้วล่ะโอ้โห นะ พยายามแล้วครับได้แค่นี้แหละจริงๆครับนะ โอ้ หวังว่าดาวจะไม่ลดนะ ไม่ลดใช่ไหมโอเคเราน่าจะเสีย base point หรือเปล่าครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะโชคดีไปหน่อยนะเฮ้ยเขายังชั่วนะ โอ้โหไอ้เฮียกูเห็นสลิมมันบ่นแต่คนอื่นมึงก็ไม่ได้เล่นดีไปกว่าคนอื่นเลยนะเย็ดเคนะครับนะ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาเตอร์ฝากเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ